ปัญหาเรื่องโลกร้อน เป็นปัญหาใหญ่ที่หลายๆคนพูดถึง แต่ มีคนน้อยคนมาก ที่จะนำมันไปสู่ภาคปฏิบัติได้ โดยเฉพาะ ในภาคของรัฐ ในประเทศต่างๆ แม้ว่าจะมีการประชุมกันในระดับโลกที่กลาสโกว์สกอตแลนด์ เมื่อ เดือนตุลาพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยปี 2021 เนี่ย แต่นั่นก็เป็นแค่การประชุมในระดับโลกที่ตกลงกันว่า จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ 1.5 ได้อย่างไร ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะว่าต่างประเทศ แต่ละประเทศก็จะยังแข่งขันกัน ผลิตเพื่อขาย ซึ่งคนที่ผลิตได้ถูกที่สุดก็จะได้เปรียบฉะนั้นคนที่ผลิตได้ถูกที่สุดคือคนที่ใช้ถ่านหิน ซึ่งทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกมากขึ้นนั่นเอง ดังนั้น มันจึงเป็นการเมืองเป็นอะไรที่ซ่อนอยู่ข้างในมากทีเดียว เราจึง คาดหวังอะไรมากไม่ได้จากเวทีในระดับโลก แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าเราจะคิดยังไงกับเรื่องนี้แต่ผลกระทบก็เกิดขึ้นกับพวกเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในวันนี้ สิ่งที่เราเห็นได้ชัดที่สุดในวันนี้คือการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล ฤดูกาลเปลี่ยนแปลงไป อย่างน่ากลัว ในหลายๆที่ เราจะเห็นว่า ฤดูฝนมันจะขยับ ล่าช้าไป เป็นเดือนหรือ2 เดือนเลยทีเดียว แล้วก็ฝนก็ตกมั่วไปเรื่อยๆ แม้แต่เดือน ธันวามกราก็ยังมีฝนได้อยู่ซึ่งแต่ก่อนมันไม่เคยมี แล้วก็ อุณหภูมิ ที่เริ่มร้อนขึ้น เวลาแห่งความหนาวจะน้อยลง อะไรต่างๆเหล่านี้ หรือบางครั้งมันก็แปรปรวน ไม่นิ่งที่ไม่เคยหนาวก็จะหนาวที่ไม่เคยร้อนก็จะร้อน มันก็สร้างผลกระทบต่อ ชาวบ้านโดยเฉพาะเกษตรกร ซึ่งทุกวันเนี่ย คนไม่ค่อย เอาจริงเอาจังเรื่องนี้เพราะว่าชีวิตคนส่วนมากไม่ใช่เกษตรกร เป็นคนที่ อยู่ในเมืองมีอาชีพอย่างอื่น ไม่ได้ทำการเพาะปลูก ดังนั้นคนที่เพาะปลูกส่วนมากก็เป็นคนที่ไม่มีปากไม่มีเสียงไม่ได้พูดอะไรมาก ไม่ได้สังเกตอะไรมากก็ทำไปเรื่อยๆแต่ ผลกระทบมันเกิดขึ้น อย่างมาก โดยเฉพาะพืชพันธุ์ในหลายอย่างในวันนี้ จะเริ่มมีปัญหามากขึ้น โรคแมลง ก็จะเริ่มระบาดมากขึ้นสำหรับการเกษตร เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงและกังวลเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกคน ได้ยินได้ฟังเรื่องนี้แต่คนที่เอามาคิดและที่จะ สร้างการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะมีน้อยมาก นี่อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ เกิดวิกฤตที่ใหญ่ที่สุด ในโลกได้ วิกฤตทางสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันจะค่อยๆมา และพอมันถึงฟางเส้นสุดท้ายบนหลังอูฐปุ๊บ มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาล อาจจะทำให้เกิดความเสียหาย อย่างน่าหวาดกลัวทีเดียว และวันนี้ เราก็เริ่มเห็นในฐานะที่เป็นเกษตรกรเห็นการเปลี่ยนแปลงมากมาย ฉะนั้น สิ่งที่เราจะทำได้ในวันนี้คืออะไร เราไม่ควรจะรอให้ภาครัฐ ให้ภาคธุรกิจเป็นคนแก้ไข แต่เพียงผู้เดียว เพราะว่า ทั้งภาครัฐและภาคธุรกิจ เขาคงไม่ได้สนใจใยดีกับโลกร้อนกับปัญหา อะไร ที่ไกลไปจากอำนาจและเงินมากนัก สิ่งที่จะทำได้ในวันนี้ก็คือ คนชั้นล่างชาวไร่ชาวนาทั้งหลายเนี่ย จำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ พวกเราคือคนที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง ที่แท้จริง เรา ถ้ากลับมาสู่พื้นดิน มาเริ่มปลูกป่า มาเริ่มออกแบบพื้นที่ใหม่ ไม่ปลูกพืชเชิงเดี่ยว อีกต่อไป แบ่งพื้นที่ ให้มีพื้นที่ที่เป็นป่าหรือเป็นไม้ผลมากขึ้น แค่ลดการใช้ยาฆ่าหญ้า ลดการ กำจัดวัชพืช โดยการฆ่ามันลงเนี่ย มันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลมากทีเดียว ดังนั้น ผมจึง ไม่เคยคิดหวังอะไรจาก ภาครัฐหรือภาคธุรกิจหรือภาค การเมืองระดับโลกเลย แต่ผมกลับมีความหวังกับ คนชั้นล่างมากกว่าว่า เรามาช่วยกันทำ ช่วยกันปลูกป่า ช่วยกันเลิกใช้เคมีเลิกเผา มันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมาก ซึ่งตามการคาดการณ์ของนักวิทยาศาสตร์เนี่ย มันใช้เวลาหลายสิบปีมากกว่า อุณหภูมิโลกจะกลับ ไปสู่ภาวะที่ ถือว่าไม่อันตรายได้ แต่ถ้าเรากลับมาทำกันเนี่ย ผมว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็ว เพราะว่า ชาวไร่ชาวนา มีพื้นที่ อยู่ในมือ แค่ปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นแค่ลดการใช้สารเคมี แล้วก็กลับมาทำการเกษตรที่มีการออกแบบ เพื่อให้ตัวเองมีอยู่มีกินจริงๆเนี่ย ผมคิดว่ามันจะแก้ปัญหาได้เยอะมากทีเดียว โลกร้อนวันนี้ เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่น่ากลัว แต่ ถ้าเรากลับมาแก้ร่วมกัน ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กมาก ถ้าเราไม่ หวัง ไม่รอไม่หวังให้ใครมาช่วย แต่เราทำนี่คือทางออก ที่ผมคิดว่าวันนี้ เราควรจะเริ่มได้แล้ว คนทุกคนที่มีที่ เราไม่ควรปล่อยที่ให้ว่างเปล่าอีกต่อไป เราควรจะเริ่มปลูกป่าปลูกไม้ผล ต้นไม้ทุกต้น จะรีบดึงคาร์บอน จากในชั้นของบรรยากาศลงมาเก็บไว้ในรูปของต้นไม้ไม้เนื้ออ่อนไม้เนื้อแข็งไม้ผล คาร์บอนในอากาศก็จะกลายมาเป็นสิ่งที่มีมูลค่าอยู่ในมือของเราได้ นี่คือการล่า คาร์บอนของเกษตรกร การตั้งฟาร์มคาร์บอนของเกษตรกรคือการปลูกป่านั่นเอง เราจะเอาคาร์บอนมาทำให้มีมูลค่าได้อย่างไร ในขณะที่ ภาครัฐเขาก็อาจจะคิดถึงการจำกัดการปล่อยคาร์บอนเราก็อาจจะมาคิดถึงการ ดูดคาร์บอน มาแปรรูปเป็นไม้ เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหาร มันเป็นสิ่งที่มีค่ามาก ฉะนั้นในโลกใบนี้ คาร์บอนเต็มไปหมดเลย เราจะปล่อยให้มันสร้างปัญหาให้กับเรา ต่อไป หรือเราจะดึงมันมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับเรา ผมคิดว่านี่คือประเด็นที่น่าสนใจที่จะต้องคิดทีเดียว หลายคนอาจจะแย้งว่าเราจะมาทำทำไมในเมื่อนักธุรกิจเขาก็ปล่อย อุตสาหกรรมเขาก็ปล่อยคาร์บอนออกมาเขาก็เป็นคนล้างผลาญเป็นคนสร้างปัญหาแล้วเราจะมาแก้ปัญหาเพื่อเขาทำไม ก็อาจจะคิดอย่างนั้นได้แต่จริงๆแล้ว การแก้ปัญหาตรงนี้มันเพื่อคนทุกคนและเพื่อเราด้วย แม้ว่าคนสร้างจะมี แต่คนที่ แก้ปัญหาก็จะต้องมีด้วยเพราะเราอยู่บนโลกใบนี้ด้วยกัน จำเป็น ที่เราจะต้องทำแม้ว่าคนอื่นจะสร้างปัญหาแต่เราก็แก้ของเราไปเรื่อยๆเพราะเรายังต้องการมีชีวิตอยู่ เรายังมีลูกมีหลานที่จะเกิดขึ้นมา ดังนั้น ถ้าเรามาช่วยกันทำมากขึ้นมากขึ้น มันอาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เร็วกว่าที่หลายๆคนคาดคิดได้ โลก อยู่ในมือเรา ชีวิตลูกหลานก็อยู่ในมือเราวันนี้แหละ ว่าเราจะให้เขาได้อยู่บนโลกใบนี้ไหมหรือมันจะจบลงที่รุ่นเรา